ดีครับวันนี้ขอบคุณค่ามากอันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับถ้าจำไม่ผิด QBZ95-1 นะฮะเนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวปืนกลนะฮะนี่ก็จะมี magazine ให้นะ ในกล่องก็จะไม่มีโลโก้อะไรเนาะเนี่ยผมเปิด นี่ครับยังมี magazine ให้ มีสายชาร์จนะฮะ มีแบตเตอรี่ให้นะครับเป็น2เซลล์นะฮะ 7.4 โวลต์มีลูกกระสุนแถมให้นะครับผม แล้วก็มีแว่นตาให้แว่นตาป้องกัน อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมในกล่องประมาณ ครับผม ทดสอบไหมเนี่ย ทดสอบเดี๋ยวผมดูก่อนสื่อ ตรงไหนเอ่ย ผมจำไม่ได้ ครับผมเปิดข้างล่างเนาะ จะทดสอบให้เลยนะครับ ต้องเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวโฆษณามา โอเคนะฮะ ก็ยังไงต้องเอาไปชาร์จให้เต็มครับถึงเล่นได้ครับ อันนี้ก็ใส่ลูกปั่น ครับผมไปใส่ลูกกัน แต่ยิงดีนะครับรุ่นนี้คือยิงดี จะสบายใจเนาะคือว่าแต่ลูกต้องแช่ในผู้สูงก็จะเริ่มอ่อนตัวนะครับไม่ค่อยดีแล้วก็แกะมาตรงนี้ครับแกะข้างๆโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับไม่ต้องห่วงซื้อของเราได้ของแน่นอนไม่มีโกงนะฮะ ครับต้องระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ คือ ส่วนใหญ่แล้วจะนั่นออนไลน์โกงกันเยอะครับ นี่ก็มีไล่ปีปั่นด้วยนะครับ ใส่หน้าผมห้อยกันนะฮะ ครับนี่น่าจะมีปั่นนี้ด้วย นะครับผมให้ นะครับยิงได้นะยิงรัวด้วยยิงดีด้วย โอ้โหมัมหมีเลย โอ้โหโอเคนะ <laughs> โอเคนะครับได้จัดส่งให้ครับหายห่วงตัวนี้ยิงดีจริงๆครับโอเคนะครับจัดส่งให้เลยครับสนใจสินค้าและมีการสอบถามสั่งซื้อนะฮะเราจัดส่งทันทีครับ